เนี่ยสล็อตแตก 20,000 บอกเลยรวยๆ PG อย่าลืม สปอนเซอร์หลัก สปอนเซอร์หลักผมเอง PG อย่าลืมนะครับผม อาก้าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอาร์มริมเลอยู่กับเจ้า CB650F ปี 16 โครงแดงนะครับผม ก็คันนี้ของแต่งค่อนข้างมีมาเลยนะครับ มาเรามาไล่ของแต่งกันเลย อย่างแรกที่เราเห็นนะครับผม ชิวหน้าเนี่ย ชิวแต่ง ชิวหน้านะครับ ที่ไม่ใช่ชิว R1 ไล่น็อตมานะครับผมนี่น็อตทองนะครับผม
อีกไอ้เหี้ย
น็อตทองสวยๆเลยคันนี้ มาเรามาไล่ดูด้านบนต่อนี่ก้านเบรก ก้านคลัตช์แต่งนะครับผม ปลอกแฮนด์ ซ้ายขวากระจกปลายแฮนด์ที่จับโทรศัพท์กันรอยถังกันลื่น ซ้ายขวา ไล่มานะครับผมคันนี้ ไล่ท่อออกมาเป็น SC Project นะครับผมท้ายสั้นมีมาไฟเลี้ยว MD นะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน แล้วก็อันนี้มีวัดอุณหภูมิรถนะครับ อันนี้มาอยู่ 23,000นะครับผมเลขไมล์น้อยๆเลยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเลย เดี๋ยวผมเบิ้ลเนี่ยแบบมันๆเลย ไปฟังกัน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรายละเอียดเจ้าคันนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้ทางเพจ RR superbike หรือว่าคนที่เทปั๊บซี่อยู่นะครับผม
หวานเจี๊ยบ
คนนี้อย่าทักบ่อยครับติดพนัน สำหรับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ตูน